หนึ่ง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
สวัสดี
วันนี้อยู่กับรายการ kittitach Channel ผมเช่นเคยนะเจเจนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะ คุณทานกับคุณเฟิร์นนะ ขอเสียงหน่อยครับ
ดีครับ
เย้สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อัดคลิปเหมือนกันนะ
โอเคฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟ GTA Thailand part ที่1นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ เราจะไม่รีรอนะฮะ ลงไปเลยฮะ
ไม่รีรอ
เอ้ ยมาดูมาดิมาดิ
คุณล็อก
โดดลงไปเลยฮะอันดับแรก
คุณรี
โอ๊ยกูลืมเก็บเกราะเหล็กครับ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ถ้าคน login ถ้าคุณ login เสร็จแล้วนะครับ แนะน
โอ้ยโอ้ย
แนะนำมาคุณต้องโหลด texture pack นะฮะคุณอย่าเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะฮะ
ำให้ คุณลงไปใน portal warp
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ให้คุณลงไปใน portal warp นะ
ย่าเข้าไปเนี่ย
เพราะเพื่อนผมมันเคยโดนมาแล้วนะแม่งเล่นไม่ได้เลยนะ
นี่แหละผมนี่แหละ
งี่เง่าไม่โหลด texture pack เองนะอย่างนั้นช่างหัวแม่งไว้นะอย่าไปสนนะ
ผมก็เคยโดนแล้วครับผม
มันเล่นไม่ได้ก็ปล่อยหัวมันไปนะเดี๋ยวมันโดของเราหมดดีแล้ว
โอ้โหพี่ผมเล่นได้นะพี่
นี่ฮะโอ้โหได้
ID เก่าผมเล่นไม่ได้เลยครับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมเลยใช้ ID ใหม่ของผมเนี่ย
วิธีการเล่นง่ายๆให้คุณลงมาที่โลกเซิร์ฟ GTA คุณก็หากล่องเก็บของแล้วบวกคนไปเรื่อยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะ
แต่ ถ้าติดแต่ระวังตำรวจฆ่าตายนะครับ
ถ้าตายของตกหมดเลยนะฮะ
ห้ามตา
โอ้โห
ถือว่าเป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเลยทีเดียว
โอ้โห ผมนี่เปิดมาโดนเจอคนฆ่าคนอื่นแล้วผมก็ได้ของโด
โอเคได้รถมา ผมก็
คุณว่าคุณเกิดที่ไหนกันครับ
มาทันทีทันใด
ผมเกิดตรง่
แม
ต้นบ้านใครไม่รู้อะ
พี่เจส่วนผมก็มาเปิดเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่แล้วผมเจอคนฆ่ากันแล้ว
โอ้ ย
เฮ้ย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 เจอคนเจอคน
ตำรวจมันก็ ฆ่า
เจอคนฮะ คลิกขวาเพื่อยิงนะ คลิกซ้ายเพื่อเล็งนะฮะ คลิกขวาเพื่อยิงนะ กดทำคลิปฮะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาบ่เอาบ่บวบบ่ บวบบ่
โอ้ได้เสียงอะไรผูกกันอะ
เฮ้ย
เอาปืนพกยิงคนอยู่
โอ้ไม่ใช่
บวบบ่
โอ้ยขออภัยที่การแหลกนะครับขออภัยจริงๆ การแหลกโอ้
โอ้หล่อยว่ะ
โอ้ยโอ้ยมึงยิงอะไรกูนั่นอุ้ยอุ้ยตำรวจบุกฮะตำรวจบุกฮะ
เลิศ โดนร้อยสัส
ปิดประตูขังตำรวจนะฮะ
โดนร้อย
นี่เป็นเทคนิคของผมฮะ
อันนี้ก็มี
เจอตำรวจปิดประตูอัดหน้ามึงฮะ
ในเกมนี้ก็มี
จ้าเหรอ
อาหารหมดนะครับต้องกินอาหารไปเรื่อยๆมันนั้นความหิวหมดแน่นอน
อุ๊ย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 
โอ้นี่มันปัญหาที่ผมกำลังเผชิญหน้าอยู่นะฮะ
อย่าวิ่งมาก
อาหารหมดนะฮะ
โอ้ผมนี่กำลังหนีอยู่คนอยู่เลยครับผมกินอาหาร
คุณหนีคนผมหนีตำรวจฮะ
ไป
แม่งเลง
โอ้ย
แม่งเลงกูแล้ว ตำรวจแม่งเลงกูแล้ว เดี๋ยวนะ หากล้องก่อน อาหารนะได้อาหารแล้ว
ได้ชุดเกราะแล้ว
แป้ง
ว้า
เราไม่มีปืนขอปืนหน่อย
มันได้เสื้อกอดเหล็กของข้าไป
ฮ่อ
ไม่เป็นไรฮะ ลงไปเล่นใหม่ได้เรื่อยๆนะฮะ
อ้าวอยู่คอมฟอร์ม
คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ
อ้าวเฮ้ยฆ่าได้แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย no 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 อ้าวเฮ้ย
แล้วก็ อ้าว โดนหลุดนะฮะโอเคนะ
ฆ่าได้
คุณเจเจเขาหลุดนะครับ
คือ
ติด
ถ้าหลุดตอนโดนกำลังโจมตีนะครับคนคนนั้นก็จะตายนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยปืน
คือแบบนะครับ คือ อะดู IP นี่ ดูตามคลิปนี่เลยละกัน
คือผมมัน
ขี้เกียจทิ้งไว้ใต้ description แล้ว นี่ฮะ นี่ฮะ IP ฮะ 122155190154321นะฮะโอเค
ขออภัยนะครับ
เข้าใจตรงกันนะฮะ
แบบมันไม่โหลด
โอเคนะไหนๆกูตายแล้วกูแจกรหัสมาทั้งคลิปนี่เลยนะฮะ
อ้าวเฮ้ยพี่แจกเหรอ
เกิดใหม่ไม่ได้นะฮะแป๊กนะฮะ
หลุด เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้
โห
แม่ โหผมใส่รหัสผ่านคลิปอย่างนี้นี่ไม่มีใครรู้รหัสผมแน่นอนนะฮะเชื่อเลยนะ
กดผิด เอาใหม่ ไอ้ไข่เนี่ยตามรหัสนี้เลยนะครับ
ไม่มีใครรู้แน่นอนนะรหัสผมคืออะไรนะ
เดี๋ยวขอคัดก่อนแป๊บ
คุณทางเขาบอกว่าคัดคัดคัด
แน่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 ใครเข้าตัวผมได้ก็ยินดีด้วยนะฮะใครเข้าไม่ได้ก็ช่างหัวมึงนะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้ผมก็คัดก่อน
เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนรหัสทีหลังก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะ
เอ้ยตอนนี้ผมคัดก่อนดีกว่าเอา
ซึ่งผมก็มี channel
นี่ไงนี่ฮะอุ้ยรถ
มา กลับกันใหม่อีกรอบนึงครับหลังจากไป login เสร็จแล้วเมื่อกี้ก็เกิดอาการหลุด
มึงไม่ได้ไปไหนเลยฮะกูเปิดคลิปทิ้งไว้ตลอดนะฮะไม่เป็นไรฮะ
เอา
อ้าวนี่มึงก็อัดด้วยเหรอฮะ
โอเคมาอีกรอบ โอ้เจอ sniper rifle มั้ง
ผมมี sniper rifle กับปืนกลนะครับ
โอเคนะฮะ
ผมไม่มี
ผมหนีไปก่อนฮะผมขับรถไปด้วยถือโล่กันไปด้วยนะ
ใครกล้าเหอผมค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะไม่ได้แดกครับกูมีโล่อะไม่ได้แดก
ลืมบอกนะครับ พวกเราเล่นเวอร์ชัน 1.7.2แล้วก็ 1.5.2
ไม่ได้แดก
อันนี้
เซิร์ฟเวอร์นะครับ
มันสามารถเข้าเวอร์ชันอื่นก็ได้นะ จริงอะเข้าเวอร์ชันอื่นก็ได้
ต้องเป็นเวอร์ชัน 1.7.2 ขึ้นไปนะฮะ
คือพวกเราเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์นะ
โอเคนะ
เลย
พวกเราเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์
รายการของคุณทามเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description แล้วกันนะ เขามี channel ของเขาอยู่เนี่ยรู้สึกจะไม่มีคลิปอะไรเลยนะ โอ้ย
มี
อันนี้คลิปที่หนึ่งมาก
คลิปแรกของผมมันแบบมีน้องคนหนึ่งไปเผลอกด
น้องหรือพี่มึงฮะน้องมึงหรือพี่มึงฮะ
เผลอเอา ไม่เนาะไม่ใช่น้องแถวแถวบ้านน้องแถวแถวบ้าน
โอ้ย
เขาไปกดเขามาเล่นเครื่องผมไง
มึงอย่าเพิ่งพูดนะกูจะตายแล้วฮะ
ไม่คลิปแรกของผมไม่ต้องสนใจนะไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะ
เยี่ยม
คลิปบ้าบอคอแตก
พอดีมีคนแฮกรหัสคนถามมั้ง แฮก
ประมาณนั้นอะไม่ใช่แฮกหรอก ไปน้องแถวๆบ้านมาเล่นคอมแล้วเผลอไปเอาคลิปนั้นไปลง คลิปที่พี่น้องบอกว่าช่วยไปมาแต่งแล้วเอาไปจะเอาไปแกล้งเพื่อนไง
แลมเป็ดเลยเป็นไงล่ะ
แล้วน้องเขาแต่ง แล้วมันก็เข้าแล้วน้องเขาก็ทำไม่เป็นแล้วเผลอไป เข้า YouTube ผม <laughs> จบ
นะโอเคนะแหลมเป็ดนะฮะได้ปลามาแดกแล้วฮะ
ชีวิต จบเกลี้ยง
ชีวิตของคุณชาวคนนั้น
รายการนี้ฮะ
โอ้โห
ที่เราพูดคำหยาบกันไม่ได้เพื่อความสนุกสนานแล้วก็ไม่ได้ด่าใครนะฮะ
MVP เลยผมนี่เฮลเลยครับ
แล้วพูดเพราะเราเจตนานะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่แล้วพี่ มาเก็บในตรงนี้ก็จะมีของอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ต้อง
เรียบร้อยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยแหลมเป็ดเลยโอ้โห
โอ้
มาได้นะตรงนี้
ของอย่างเยอะอ่ะโอ้โห
โอ้
ใครมาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวจะ
ผมนี่ใกล้ตายแล้วครับ
ถ้าเจอผมฝาก
ผมฆ่าคนได้อะของมันอย่างเยอะอ่ะคุณ
อย่าฆ่าผมนะคุณอย่าฆ่านะ
ของมันอย่างเยอะเลยอ่ะ
แทบไม่ค่อยมีของ
แหลมเป็ดผมมากผมรวยเละเลยอ่ะคุณ
อ้าวติด เหรอ
ถ้าใครฆ่าผมได้นะคนนั้น
เฮ้ย
โอ้ยคุณผมฆ่าคนได้คนหนึ่งเดี๋ยวคุณไปดูทางคลิปเลยนะผมรวยเละเลยคุณ
ถ้าใครฆ่าผมได้นะ
เฮ้ยจริงอ่ะเดี๋ยวไปดู
เฮ้ย
มานั่ง
ให้มารู้บ้างว่าเซิร์ฟนี้ใครรวยนะฮะ
จัดของก่อน
ใครรวยนะควย
เซิร์ฟนี้ใครดู
ใครฆ่าผมนี่คุณรวยแน่นอน
ไรนะไม่ใช่นะ
โอ้
โอเคได้ sniper rifle กับ
ย
ปืน
ตรงสถานีที่นี้ผมมาบ่อยนะดังนั้นผมจะรู้ทางนะ
ปืนกลละ อันนี้ก็รถนะฮะอันนี้ก็คารถ เฮ้ยใครอยู่
ตอนนี้กูไม่ต้องเก็บกระสุนเลยนะกระสุนเต็มตัวนะฮะแต่ก็ยังเก็บอยู่นะ
ผม
<laughs> ผมไม่ต้องเก็บแต่ก็ยังเก็บนะฮะโอเคนะฮะ
เพราะว่าเขาอยากได้กระสุนเยอะๆครับ
แต่กล่องผมก็เต็มแล้วฮะ Ender Chest นะฮะช่างมันนะ
ตรง
ตายก็ไม่มีอะไรให้เสียแล้วไม่มีให้เสียที่อะไรกูแจกรหัสไปหมดแล้วนะ
ระวังนะ ต้องระวังอย่างดีนะแต่ว่า
มีเพื่อนอีกคน
บางครั้งก็จะเลียโอ้ได้ปืนพกมา
มีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเกริล่าแต่เขาไม่ได้เข้ามาในห้องคอมนี้นะครับเขา
แต่เขางี่เง่าปิดเสียงเองนะช่วยไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ไอ้ดาก็ไม่เปิดเจ้าเดิมนั่นแหละ
ครับ
เจ้าเดิมที่มันหลงคลิปที่แล้วไงท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะ
เจ้าเดิมแค่ปิดเสียง ตอนนี้ขอเพน
มันเสีย คือมันแบบโอ้งี่เง่าไป
พอ ผมลงคลิปใส่ YouTube เสร็จแล้วแม่งออนกาลีน่าทันทีทันใดเลยนะแล้วมันก็มาด่าผมนะไอ้เหี้ยอัดไม่ชัวร์นะ
เสียงเองขนาดผมมันชวนเข้าท้องแล้วนะครับ มันก็ยังไม่
<laughs> เอาก็มึงไม่อยู่เองอะ
อิสา ใช่มันไม่อันนั้นเอง
นะเราไม่เกี่ยวนะ
ทั้งที่พี่เจเขา
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกว่าจะอัดเที่ยง
ติดนะฮะโอ้ยเข้าเอ้ยออกประตูไม่ได้
เหล็ก
มาคลิปที่แล้ว
เหล็กเหล็ก
ผมโดนด่าฮะเรื่องจากฮะบอกจะใส่พีให้แต่ลืมใส่นะ โดนเด็กด่าฮะ
ขำ
ไงล่ะหล่อไหมล่ะโดนเด็กด่า ผม
คือตอนเช้าพวก
น้อยโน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 
ก่อนนะ
เฮ้ยเจอฟอกครับเจอฟอกครับฟอกมาดิ
ก่อนนะครับ
เฮ้ยเจอฟอกเจอฟอกเจอฟอก
นายอยู่ไหน พี่เจ ดีพวกอ่ะ
นี่เป็นไงอ่ะกูบอกแล้วกูรวยกอดทองครบเซตเลยเห็นไหม
อะไรพี่เจ
จบแล้วจบกัน
เนี่ยเฟิร์สดูตัวพี่ดิพี่ฆ่าคนได้คนเดียวมีปืน UC 12กระบอก
ว่าเจ็บ
ตายสองรอบติด
แหลกอ่ะไอ้ใครตีอ่ะ
อ้าว ไม่โหลด
ไอ้คนบ้า
ถ้าหลุดอีกทีก็
อ๋
คลิปนี้ก็คือถ้าผมตายอีกรอบนึงผมขออนุญาตจบคลิปนะฮะเนื่องจากนะเดี๋ยวต้องแจก
ขออภัย โอเคไม่หลุด
คือคุณ
รหัสอีกรอบนะไม่เอานะไม่ดี
ไม่เดี๋ยวถ้าพี่จบแล้วผม
เดี๋ยวต่อคลิป 2นะฮะ ส่วน Hunger Games บอกว่า
แล้วถ้าพี่จบแล้วเดี๋ยวผมไปด้วยนะ
ถามว่าเมื่อไหร่ผมจะอัดนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เซิร์ฟมันปรับปรุงอยู่นะฮะต้องรอสักก่อนนะฮะขออภัยอย่างยิ่งนะฮะ
เที่ยง
โอเคโหลดแล้วเพนสิ
หรือไม่ถ้าใครมีเซิร์ฟ Hunger Games สนุกสนุกก็โพสต์มาให้ผมได้นะฮะขอเป็นเซิร์ฟไทยนะฮะ
ผมจะตามคุณเจเขาไปเล่นนะครับ
ครับผม เฮ้ยฟัก เฮ้ยฟัก
อ้าวเมื่อกี้พี่หนีเฟิร์สมาทางไหนวะลืม
อ๋อ อ๋อ
เฟิร์ส เขาหลุดว่ะโอ้ไม่หลุดด้วย เฮ้ยเฟิร์ส
เดี๋ยวฮะคนดีนะต้องเข้าบ้านคน้อื่นทางหน้าต่างนะฮะโอเคนะฮะ
เย โอ้แหลก
ผิดศีลธรรมศาสนา
เฮ้ยฟอกอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นชื่อฟอกเดินผ่าน
เฮ้ยตำรวจ
อ๋อ
มา
ผมกำลังไล่ล่าคนอยู่
หน้าเหี้ยแล้ว ผมฆ่าคนได้เยอะมากเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ยฟอกอยู่นั่นไงอ้าว
ผมจะต้องถูกตำรวจไล่ฆ่าอยู่ครับผม
ผมรอเลือดรีนะฮะ เฮ้ยมันไม่เห็นว่ะมันไม่เห็นว่ะ
ผมอยู่ในตึก
โอ้
เปิดกล่องไปเปิดกล่องไปเปิดกล่องไปดีมากดีมาก
ตำรวจตำรวจ
โอเคนะฮะ
ผมได้
ไม่เห็นฟอก
ตอนนี้ฮะฆ่าคนแหลกเลยนะฮะ
ว่าใครเห็นเหมือนผมคิดเหมือนผมไหมเฮ้ยทำไมไม่
นะฮะใส่ของกระกากลงไปนะของเต็มตัวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะผมต้องไปหาอาหารก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็รีบเพจ
ปืนมีร้อยกระบอกฮะอาหารไม่มีสักชิ้นนะเอ้ยไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่าไม่ฆ่าดีกว่าเดี๋ยวโดนตำรวจลากคอนะฮะไม่เอานะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เอา ชิบ
โอ้ผมนี่ฆ่าเขาไป
เอา เมื่อกี้เอ้
ผมขออนุญาตทัชปาไปเก็บของกันนะฮะ
ยมา เอาเมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้เกิดอาการ
กระตุกชั่ววินะฮะ
ขออภัยอีกครั้งนะครับเนื่องจาก
ใครที่อัดคลิปคนนั้น
เนื้อที่เต็ม
โอ๊ย
แป๊บนึงนะฮะ
เจ็บ
ผมขออนุญาตเก็บของใส่คลังก่อนนะ
ก็เดี๋ยวทำเดี๋ยวเล่น
นี่ฮะผมบอกเลยฮะคลังแสงในตำนานฮะ
ผมพูดก่อน
อ้าวเฮียอ้าว
กับคุณเจเจเล่นเซิร์ฟฟูวิงแล้วก็คุณไทม์นะครับ
อ้าวอ้าว นี่ฮะคลังแสงในตำนานของ
อัดได้มากสุด 20
แล้วก็ดากอนแรป
ผมนะฮะ
นาที
เปอร์
ของเยอะแยะนะฮะ
พวกเราเล่นหลายเซิร์ฟกันนะครับเซ็กซิน GTA แล้วก็ฟูบิงแต่ฟูบิงมัน 1.2แล้วก็เปลี่ยนเวอร์ชัน
ใช่ครับผม ถ้าใครเจอชื่อผมหรือว่าเดี๋ยวผมเอาชื่อผมไปให้เดี๋ยว
พูดก่อนนะครับในเซิร์ฟฟูบิงผมชื่อบอลนะครับไม่ใช่ฟ็อกนะครับ
ไอ้เฮียนี่มันเอาชื่อคนอื่นไปเล่นทั่วนะไม่มีดีแท้นะช่างหัวเขานะ
ผมจะแจกเดี๋ยวผมจะแจก ผมเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอกนี่บอกที่ผมชื่อบอกเนี่ย บอกที่ผมจะไปเล่นเซิร์ฟอะที่อยู่
ที่ผมขอที่เป็น ID เซิร์ฟเวอร์ไทยนี่ก็เพราะ ผู้ร่วมรายการของเราเขาไม่มี ID แทนนะฮะ
ถูกต้อง
ใช่ผม
ถึงตังจะพอก็เถอะนะ
ครับ
แต่
บางพอแต่ว่าขี้เกียจสมัครครับ
เหมือนกันครับ
ขี้เกียจซื้อดีกว่าลืม
ที่จะซื้อ
เอาไหมพี่มาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ <laughs>
จะมีตัง ไม่โสไม่เอาไม่เอาไม่เชื่อคุณเจเจเขานะครับคุณเจเจเขาจะเหมือนเขาจะโดตัง
เดี๋ยว
โอเคนะเป้าหมายคลิปนี้คือมีตัง300นะโอเคลงต่อฮะ
คนอื่น ซึ่งผมก็มีตัง 323
โอเคจบคลิปเลยไม่ใช่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตายอีกทีนึงผมไปแล้วนะ เพราะคลิปที่แล้วอะ ตอนนี้คลิปนี้ขอถ้าตายอีกรอบนึงไปเลยนะ
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ
เดี๋ยวคลิปที่หมดเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ไหวหรอกเดี๋ยวเหมือนคลิปที่แล้ว
แปลกนะ
เออ หลุดเฉย
เขาเรียกว่า Your network is noob นะโอ้หนีก่อนเลยนะแม่งเกาะโซ่มาเต็มเซตเลยนะ
ไม่มันอัดได้ถึง10 นาทีเอง เพิ่มผมอัดได้มากสุดแค่10
ของเขามันเป็นโปรแกรมอัดไม่ใช่ตัวเต็มเหมือนของผมนะของผมเป็นตัวเต็มนะฮะ โปรแกรมนี้ผมใช้อัดเป็นแฟบ
ผมไม่ได้ตัวเต็มนะ
อู้
นะฮะเวอร์ชัน 3.4.5 นะหาโหลดกันได้ง่ายๆเลย
SB 9 แม่ผมได้ปืน SB 9
ผมไม่ได้อัดตัวเต็ม
ตัวเต็มนะ
เลยก็จะเป็นเกิดปัญหาแบบนี้ครับก็
ตัวเต็มก็ฟรีนะฮะแต่ตัวไม่เต็มแม่งเสียตังค์นะฮะ
โอ้โห
โอ้ยตำรวจ
ผมได้เจอ
เออ
ลาก
ซอมบี้ทหารนะครับ
ประมาณ
ช่วยด้วยตำรวจไล่เต็มเลย
ผม
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงว่ะมันยิงว่ะ
น่ากลัวน่ากลัว ผมฆ่าซอมบี้ทหารไปหนึ่งรายแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ตำรวจ นี่ซอมบี้ทหารมา
โอเคนะฮะเอาตัวรอดเป็นยอดดีก่อนนะฮะเจอคนแล้วขับรถหนีนะ
มันตำรวจเฮ้ยพี่มันเป็นตำรวจเอ้ย เขาบอกกันว่าเขาเป็นตำรวจ
โอ้ย ฟัก
แต่ว่าเขาเป็นซอมบี้แบบ เฮ้ยเขาคิดว่าเป็นโจรไงแบบเดินผ่านหน้าแล้วแบบ น้อยแน่โจร
ชิต
อะไรประมาณนั้น
ชิต เอล
ผมขอไม่เอาตังค์300นะฮะผมขอผมตายผมหนีเลย
ขออภัยในการแหลกนะครับ ขออภัยจริงๆมันเครื่องมันแหลกเอ้ยไม่ใช่
เน็ตผมไม่เห็นแหลกเลยครับคุณโคตรแหลกเลยฮะ
เน็ตผมแหลกอะ
อุ้ยตรงนี้มีตำรวจเยอะนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะสอนบล็อกเอ้ยสอนบั๊กนะฮะไม่ใช่สอนบล็อก
โอ้ แหลก
ผมจะสอนบั๊กไปเอากล่อง 6ใบฟรีๆนะฮะแบบของโคตรเยอะเลยนะฮะ
สองบล็อก
ใครอยากรู้วิธีนะไปดูในคลิปได้นะฮะ
เดี๋ยวผมจะไป ดูคลิปของคุณเจเจขนาดผมก็ยังไม่รู้นะครับ
ผมพูดกัน
เซิร์ฟนี้รู้ไม่กี่คนหรอกครับทางเนี้ยมันเป็นกล่องที่แบบ มันเป็นกล่องมาเสิร์ฟสีนะ
คือมันต้องใช้รถ พูดก่อนนะคะคือมันต้องใช้รถนะครับ
ไม่มีรถทำไม่ได้บอกเลยฮะเซิร์ฟนี้รถสำคัญสุดนะฮะ รถบั๊กได้ทุกที่นะฮะ
เฮ้ย
สำคัญเหรอ
นี่ฮะให้คุณเข้าตรงนี้นะคุณไอ้เหี้ยนี่ฮะคุณโดดมาตรงบล็อกนี้นะคุณวิ่งนะวิ่ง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 โอ้ยขอแวะเก็บกล่องก่อนนะ
โอ้
ผมได้ปืนพัฒนาละ
ซอมบี้ ผมไม่อยาก
ได้ปืน
นี่ฮะนี่ฮะคุณโดดมาตรงกระจกนี้นะฮะแล้วคุณถือรถนะฮะกระโดดนะกระโดดวางนะ
ถูกฆ่าเฮ ลไม่ no ไม่
คลิกเฮ้ยนี่ครับลงรถฮะเก็บรถคืนนะไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
แล้วคุณมาลงประตูนี้ฮะจะเห็นว่ามันมีปุ่มเข้านะฮะ คุณวางรถเข้าไปนะฮะ อ้าวไปไหนแล้วรถกู นะสุดจะแป๊กนะโอเคนะวางรถอย่างนี้ฮะคุณคลิกขึ้นรถนะคุณลงรถนะอ้าว
เออผมไป เมื่อกี้ผมไปโดของมา ทุกคนตายเมื่อกี้ผมเลยไปโดไหม
เข้ามาได้นะ
ซึ่งผมขออนุญาตเล่น
โอเคนะคุณเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม
อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ
แล้วคุณก็นี่เปิดปุ่มตรงนี้เลยฮะ
ขอเพื่อนในการไหลอีกรอบนะ
เนี่ยกดปุ่มนะโอเค
เมื่อกี้ ไปโดของไปโดแบบ
คุณสามารถเปิดให้คนที่เขาบักไม่เป็นได้
มีเมื่อกี้ พี่
ซึ่งผมขอเล่นเวอร์ชัน 1.5.2 ก่อนเลยกันผมจะไปปั๊มเวลในเซิร์ฟฟูบิง
เมื่อกี้ผมบอกเลยให้ เล่นอะไรนักหนา
ไม่รู้ว่าแม่งเปลี่ยนเซิร์ฟไปเปลี่ยนเซิร์ฟมาผมก็รำคาญมาเหมือนกันนะ
เออเนาะ
อืม
แม่งนึกจะ
เบื่อ
แต่ส่วนใหญ่
เล่นอะไรแม่งก็พากูไปหมดเลยนะ ไม่นึกถึงหัวอกกูเลย
คนที่ให้เซิร์ฟอะคุณนั่นแหละคุณเจ
อ้าว แล้วใครชวนอ่ะอ๋อผมนี่หว่าลืมไป
เป็นคนเชิญเองไม่ลืมเอง
เยี่ยมฮะโหอาหารเต็มตัวแล้วนะฮะเนื่องจากโห
เออ
loot กล่อง6ใบนะเรียบเลยนะ เก็บ
เออเหมือนผมเลยเอ้ยเมื่อกี้ผมไปโด
ผมไปเล่ นเกมกั่น
ไม ที่อาหารผมที่ปืนผมมีเต็มอ่ะปืนพกอ่ะเต็มอ่ะผมไปโดศพคน
ความจริงมันมีที่ที่มีกล่อง9ใบฮะแต่ว่าแม่งบั๊กทีไรแม่งตายทุกทีนะ ผมเคยพาคุณดักเกอร์เปเปอร์เข้าไปอยู่นะเขารวยเละเลยอะ
เลยเละเลยอ้าวเออลืมบอกเลยสักอย่าง ถ้ากล่องเปิดแล้วมันจะรีไปหนึ่ง
รีไปประมาณ15 นาทีนะ
รีไปกี่
ค่ะ
แล้วเราจะสามารถเปิดได้อีกนะ
รีไป
ถ้ามีคนนึงมาเปิดกล่องนี้แล้วเราสามารถเปิดซ้ำกับเขาได้นะของของเราจะอยู่ข้างในนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเจอคนหนี
ซึ่ง ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนไฟไหม้ตาย
แต่ผมไม่เจอนะ แต่ผมไม่ได้นะ
อ้าวเฮ้ย
โอเคนะ
เจเจ
โอ้ยบั๊กนะฮะโอเคไหนๆก็บั๊กสวยนะฮะ
เฮ้ยเจเจโดนมีด
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะบ๊ายบาย